การใช้งานเว็บแอปพลิเคชัน การตรวจกระดาษคำตอบนะครับ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการใช้งานการตรวจกระดาษคำตอบนะ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็เข้าในส่วนของการติดตั้งก่อนนะครับ เราก็ต้องกำหนด environment ของ Python ของตัวที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็มาดูนะครับ Conda เราสามารถเช็คได้ว่าเรามี environment อะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วนะเราก็เลือกตัวที่เราต้องการใช้นะครับ อันนี้ใช้ ตัว OpenCVX นะครับ อันนี้ของใครของมันนะครับ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อนะครับ เราจะทำงานที่ตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนี้เราก็เข้ามานะครับ เซตก่อน set path ที่เราต้องการเข้าไปใช้ตัวที่เป็นเว็บ Directory นะครับ เราก็เรียกเลยนะ เราจะใช้ตัวอะไรนะครับ เราก็รันขึ้นมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ เรียก run web server มาละนะครับ ที่พอร์ต 5,000 นะ ครับ หลังจากที่เรา run JS run web application ที่เราต้องการขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ถึงเวลาใช้งานนะครับ ในการใช้งานเนี่ย สมมุติเราก็ใส่ URL ที่ ใช้นะครับ มันก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมาก็คือตัวเนี้ย ไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น จะใช้ตัวนี้เป็น user นะครับ โดยจะสร้าง user ตัวนี้ขึ้นมาให้เลยนะ คุณก็เลือกไฟล์ต้นฉบับไป นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ สมมุตินะครับถึง 125 แล้วกัน นะครับ เลือกไปทั้งหมด 68 ไฟล์ นะครับ เราก็มาดูนะครับตรงนี้ แนะนำนะครับ แนะนำโดย URL โดยไฟล์นะครับ ให้ถ่ายภาพด้วยความละเอียด 3 เมกะพิกเซลบนพื้นสีดำนะครับ เรามาดูภาพต้นฉบับของเรา นะครับ ภาพต้นฉบับของเรามันจะเป็นลักษณะนี้นะ ดูนะครับ ภาพต้นฉบับของเราจะเป็นอย่างนี้คือถ่ายรูปแล้วครับ ให้เห็นขอบนะครับ ขอบสีดำ นะครับ ให้เห็นขอบสีดำชัดเจนนะครับ ถ่ายแบบนี้ นะครับ ภาพต้นฉบับของเรา เอียงนิดเอียงหน่อย เบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยได้นะครับ ถ้ามัน detect เจอนะครับ มันก็ใช้ detect ขอบเอา ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการ เรียกเสร็จนะครับ เลือกไฟล์เสร็จแล้ว อันนี้เลือก 68 ไฟล์นะครับ มันจะมีตรวจไฟล์ได้บ้าง ถ้าตรวจไม่ได้มันก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเราก็อัปโหลดไฟล์เลยนะครับ คลิกที่อัปโหลดไฟล์ไป มันก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ รอจนกว่าอัปโหลดเสร็จนะครับ ดูที่ตัว log ไฟล์ของเรา มันก็ค่อยๆดาวน์โหลดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆรับไฟล์มาเรื่อยๆนะ อันนี้เป็น ทำในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในนี้เลยนะฮะ ในงานจริงอาจจะมี เวลาใช้เวลาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ โหลดขึ้นไป 68 ไฟล์นะครับ รวมภาพต้นฉบับก็เป็น 69 ไฟล์ อันนี้เราก็รอเวลาไปก่อนนะ อันนี้ก็ตั้งเวลาทำงานไว้นะครับ ก็คือภาพละ 5 วินาที นะครับ 68 ภาพก็รอไปก่อนนะครับ เผื่อคนใช้งานเยอะนะครับ อันนี้ก็จะดึงเวลาไว้ แต่จริงๆแล้วข้อมูลมันลงไปแล้วนะครับ OCB นะครับ ใน OCB อ่ะมันสร้างไว้หมดแล้วนะครับ มันลงมาหมดแล้ว นะมันสร้างผลเฉลยไว้แล้ว แต่รอไปก่อนนะครับ ผู้ใช้งานรอไปก่อน ระหว่างรอ pause ไปก่อน เอาครับ หลังจากที่เรารอมา 5 นาทีแล้วนะครับ ใกล้จะ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะ ทำเวลาเขาดาวเสร็จนะครับ อันนี้เซตไว้หน้าละ 5 วินะครับ จริงๆ หน้าละวิก็ได้ละนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ให้ user รอไป อันเนี้ยไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพราะการทำงานจริงๆมันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อันนี้แค่เป็นเขาดาวเฉยๆรอสร้างลิงก์ให้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ตรง URL เนี่ยคุณสามารถ Copy ไว้นะครับ เผื่อจะเข้ามาดูผลคำตอบได้อีกนะ เราก็มาดูนะครับ ดูผลเฉลย คลิกตรงนี้นะครับ ก็ดูเฉลยได้นะว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอก ไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็คือ 28 คะแนนนะครับ มันจะเป็นบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือ 29 นะครับ อันนี้มันก็จะบอกคะแนนของทุก ข้อสอบที่ตรวจได้นะครับ โอเค เราส่งไป 68 นะครับ มันตรวจได้กี่ฉบับนะครับ เราก็มาดูที่ตัว ตะกี้มันอยู่ที่ไหนนะ OC นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ user แล้วนะ อันนี้ของอันนี้นะครับ ก็เช็คถึงตัว อันนี้พอนะครับ ได้ 55 แสดงว่าตรวจไม่ได้อยู่ 13 นะครับ 13 ใบนะครับ ในส่วนที่ตรวจไม่ได้ 13 ใบเนี่ย ถ้าไม่ครบนะครับ คุณก็ถ่ายรูปใหม่แล้วส่งเข้ามาใหม่นะครับ พอส่งเข้ามาใหม่ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือข้อตอบชุดใหม่นะ แต่คุณสามารถดาวน์โหลดคะแนนไปเก็บไว้ได้นะครับ ก็สามารถเซฟคะแนนเก็บไว้ได้นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกไอ้ว่าภาพต้นฉบับเนี่ยคุณคืออะไรนะครับ เวลาคุณถ่ายภาพมานะครับ คุณก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับว่าสมมุติคุณอาจจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นชื่อรหัส นักเรียนรหัสนิสิตก็ได้นะตรงนี้นะครับ ใช้ชื่อไฟล์เป็นเนี่ยเรียงตามรหัสมาเวลาตรวจมันก็จะบอกคะแนนขึ้นมา ก็สามารถไป ใส่ใน Excel ไปอะไรก็ได้ Import ลง Excel เพื่อ บอกคะแนน จับแมทกับรายชื่อก็ได้นะครับ อันนี้ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการทำ ตรวจข้อสอบนะครับ แบบอัตโนมัตินะ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้งานคร่าวๆนะครับ แล้วจะค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะ โอเคครับ เท่านี้แหละครับ